ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้วันก็มาพร้อมกับ stick นะคะจะสอนท่าของ Kali กับ Eskrima เพิ่มค่ะซึ่งท่าในวันนี้เป็นท่าการ spin มือค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะท่าในวันนี้นะคะเป็นการหมุนข้อมือลักษณะนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าเหมือนการหมุนกระบองสองท่อนไหมที่มันเคยพาควงอย่างเงี้ย มันก็คล้ายๆนะการเหวี่ยงข้อมือคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ากระบองสองท่อนน่ะเรากำแน่นได้เลยใช่ไหมเพราะมันมีโซ่แล้วก็กำแล้วก็เหวี่ยงได้เลยแต่ตัวสติ๊กตัวนี้นะคะถ้าเรากำแน่นเกิน มันจะทำให้เราเหวี่ยงไม้ได้ยากขึ้นนะคะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนนะคะเดี๋ยวมาทำให้ดูนะมันจะมีการควงลงลักษณะนี้นะคะสังเกตเวลามันควงนะคะมันจะปล่อยคือปล่อยฝ่ามือเนี่ยให้มันหลวมนิดนึงแล้วเอานิ้วจับไว้นะคะแล้วเหวี่ยงนะคะ มันทำให้เราเนี่ยเหวี่ยงไม้ได้แบบฟรีขึ้นนะคะคือมันจะง่ายขึ้น ดูฝั่งนี้ใหม่นะคะ สังเกตนะคะเราไม่ได้ปล่อยอย่างนี้เลยนะอันนี้อย่าปล่อยนะปล่อยบางทีมันจะหลุดมือนะคะก็คือนิ้วยังจิกอยู่นะคะแต่ว่าคือทำให้ ฝ่ามือมันหลวมๆนะคะลองฝึกดูก็ได้ถ้าเกิดว่าเรากำไม้แน่นไปอ่ะสังเกตเวลาเราหมุนอ่ะรอบมันจะไม่ได้ไม้มันจะติดๆขัดๆหน่อยนึงฉะนั้นเราก็ปล่อยมือให้หลวมๆนิดนึงนะคะมันก็จะหมุนเป็นวงกลมได้เลยนะคะมีการหมุนลง นะคะแล้วหมุนขึ้นนะคะเหมือนกันเลยนะคะเหมือนการหมุนกระบองสองท่อนแหละแต่กระบองกำแน่นกว่าอันนี้จะกำหลวมกว่านะคะหมุนลงหมุนขึ้นก่อนหมุนกำแน่นก่อนนะแล้วก็ พอลงขึ้นลักษณะนี้นะคะจะหมุนอยู่กับที่ก็ได้นะคะหรือว่าจะหมุนจากบนแล้วเหวี่ยงลงล่างล่างขึ้นบนลักษณะนี้ นะคะ เวลาฝึกให้ฝึกทั้งสองมือซ้ายและขวาเพราะว่าตัวสติ๊กเนี่ยเราจะมีการเล่นแบบสองมือด้วยนะคะเราฝึกสองมือให้ชินไปเลยนะคะล่างและบน นะคะตัวนี้คือการหมุนแนวด้านข้าง นะคะหมุนแนวข้างนะคะต่อไปจะเป็นการหมุนแนวขวางนะคะแนวขวางหมุนเพื่อตีนะคะหมุนแนวขวางก็คือเหมือนเราอย่างนี้ แต่หมุนแนวขวางนะคะไม่ต้องปล่อยมือเหมือนหมุนแนวข้างนะคะมันจะหมุนง่ายกว่านะเวลาหมุนแนวขวางเราตั้ง ไม้สติ๊กไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วหมุนแนวขวาง แล้วก็ตีนะคะลักษณะการหมุนแนวขวางจริงๆตรงเนี้ยถ้าให้พูดนะมันเหมือนเฮลิคอปเตอร์ของกระบองสองท่อนน่ะที่มันเหวี่ยงขึ้นเหนือหัว วันเคยสอนเฮลิคอปเตอร์กระบองสองท่อนไปนันจาคุจำได้ไหมคะตัวนี้เหมือนกันเลยของ Kali นะคะก็เหวี่ยงแล้วก็ตีนะคะหรือเวลาหมุนกลับนะคะจากมือที่ตรงนี้มันหงายอยู่นะคะเหวี่ยง บิดแล้วตีกลับนะคะดูใหม่นะคะช้าๆเหวี่ยงเป็นเฮลิคอปเตอร์ตีนะคะเหวี่ยง ตีนะคะจากที่ตอนที่แล้ววันสอนตีไปแค่นี้นะคะเราเพิ่มรอบการหมุน เพิ่มรอบการหมุนนะคะ หมุนแบบเหนือหัวก็ได้ นะคะ หรือถ้าเราตีเฉียงลงอย่างนี้นะคะเราก็อาจจะหมุนเข้าลำตัวดูใหม่นะคะสองอย่างนะเดี๋ยวเพิ่งงงนะถ้าเกิดว่าหมุนเหนือศีรษะอย่างนี้เราตีแนวขวางด้านข้างนะคะแต่ถ้าเราจะตีตัดตัวนี้นะคะหมุนเหนือศีรษะแล้วตีตัดไปเลยจริงๆมันก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะให้มันดูเข้ากันก็คือให้มันหมุนไปในแนวเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นการเหวี่ยงลงลักษณะนี้นะคะดูนะมันหมุนไม้ลง ข้างในลำตัวเห็นไหม เมื่อกี้มันสอนรอบแรกหมุนออกนอก หมุนขึ้นบนทีนี้หมุนเข้าในลำตัว นะคะมือกำแน่นได้เลยนะคะดูนะถ้ามันอยู่อย่างนี้นี่คือตัววานใช่ไหมวานหมุนไม้เข้ามาหา นะคะ
หล่อแบตเตอรี่ต่อสู้เหยียดต่อเกือบสาม
แบตเตอรี่มาขาย2รอบ
ของ
หมุนไม้เข้านะคะลักษณะนี้เข้าลำตัว ดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะพอเหวี่ยงไม้ เห็นไหมมันจะเฉียดเข้าลำตัวเราแต่มันจะไม่ตีนะไม่ได้ตีตัวเองเข้าอย่างนี้นะคะเบี่ยงเข้าข้างลำตัวนะดูใหม่ ตี ลง เห็นไหม ตีลงลักษณะนี้นะคะ อ่ะสามท่าทวนใหม่ หมุนลงหมุนขึ้นจากด้านข้างนะคะ หมุนคอปเตอร์ตีไปหมุนคอปเตอร์ตีกลับนะคะหมุนเข้าตีนะคะหมุนเข้าตีอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยเมื่อกี้เราทำข้างขวาไปซ้าย เห็นไหมหมุนเฉียดลำตัว จากใน อันนี้แล้วยกขึ้นนะคะตรงนี้เหมือนกันหมุนกลับ ก็คือเฉียดลำตัวเหมือนกันเราตีกลับลักษณะนี้ปั๊บ ปั๊บ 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 นะคะตัวนี้คือการหมุนทั้งหมด3รูปแบบนะแล้วเพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดว่าใครหมุนอย่างนี้ได้แล้วนะคะอยากจะหมุนมากกว่ารอบนึงก็ได้อาจจะหมุน2รอบ หมุน2รอบได้หมดนะ อันนี้ก็เอารอบเดียวแล้วกันจะได้กระชับเพราะเราจะต้องตีเนาะรอบหนึ่งตีแล้วมันก็กระชับดีนะคะจะหนึ่งตีเสร็จเหวี่ยงกลับเพิ่มอันนี้เป็นท่าของเซตแรกที่วันเคยสอนไปในคราวที่แล้วก็คือมีการตีแนวนอนตีแนวตั้งทีนี้เพิ่มการหมุนตีแนวนอนตีแนวตั้งเพิ่มการหมุนแนวนอนแนวตั้งแล้วตั้งขึ้นเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็คือท่าทั้งหมด3เซตในวันนี้นะคะท่าควงหมุนนะคะหมุนข้างหมุนหัวหมุนเข้าลำตัวแล้วฟาดลงเป็น45องศานะคะวันก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะในการใช้สติ๊กตัวนี้นะคะเราก็สามารถนำมาใช้กับมีดได้ด้วยนะคะหรือดาบสั้นได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็คืออย่างนี้นะคะการควง นะคะ แต่ต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่าการควงดาบมันมีความคมมากกว่าสติ๊กนะคะแต่เราก็สามารถ ใช้ในการควงดาบได้เหมือนกัน นะคะมันก็เป็นการเพิ่มท่วงท่าของเราในการต่อสู้นะคะให้มันดูมีอะไรมากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด Subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ